นิวรณ์ห้า คือกามฉันทะ พยาบาทถีนมิทะ อุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉา กามฉันทะคือความคิดในทางพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสห้าช่องทางของอายตนะทางกาย พยาบาท ในทางไม่ยินดี ในอายตนะทั้งห้า ถีนมิทะจิตที่หดหู่ซึมเศร้าความง่วงเหงาหาวนอน อุทธัจจกุกุจจะความฟุ้งซ่าน วิจิกิจฉาความสงสัยลังเล ห้าตัวนี้เป็นเครื่องให้ปัญญาสาม ห้าตัวนี้เป็นเครื่องให้ปัญญาสามจำไว้เลย ใครอยากให้ตนเองมีปัญญาให้ลูกน้องมีปัญญา ให้องค์กรของตนเองเป็นคนมีปัญญา ฝึกให้เขาละนิวรณ์ห้าเรื่อยๆแล้วปัญญา จะมาเองปัญญาแล่นปัญญาเร็วปัญญากว้างขวางปัญญาไพบูลย์ ปัญญาทุกประเภทพระองค์ตรัสบอกไว้มากจะมาสู่คนนั้นเอง วิธีง่ายๆในการละนิวรณ์ห้าคือมาเจริญอานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าออก การรู้ลมหายใจเข้าออก เป็นกองกุศลที่แท้จริงเป็นสติปัฏฐานสี่ เป็นกายคตาสติเป็นได้ครบทุกเรื่องเลย รู้ลมหายใจอย่างเดียวเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน วิชาวิมุตติจะเกิดขึ้น พระองค์ตรัสพระสูตร เมื่ออานาปานสติบริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดจะบริบูรณ์ วิชาวิมุตติจะบริบูรณ์ พระสูตรนี้ยาว นะ ลองไปหาอ่านมีในอริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้น ท่านพุทธทาสทำไว้แล้ว นะ และเราจะเห็นว่าแค่รู้ลมหายใจอย่างเดียวนั้น ไปสู่วิมุตติได้อย่างไร อาตมาอธิบายไว้โดยละเอียด ใน เว็บไซต์ไปดูเอานะ เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้ก็ลองไปดู นะ ค่อยๆอธิบายถึงว่านั่งรู้ลมหายใจเนี่ยจิตเคลื่อนออกไปเคลื่อนกลับมาเคลื่อนออกไปเคลื่อนกลับมาเนี่ย เข้าวิมุตติได้อย่างไง พระศาสดาทรงอธิบายไว้อย่างละเอียด นะ นี้คือเหตุแห่งการสมปรารถนาห้าประการ นะ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการ ความเจริญในปัจจุบัน ขอ เอกลาภปัจจัยทั้งหลาย จงเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ขอยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหาย ขอเราเป็นผู้มีอายุยืนนาน ตายแล้วเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ธรรมสี่ประการ ที่น่ารักน่าใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก จะได้ ด้วยการสร้างเหตุห้าประการตรงนี้ ถ้าทำโดยตรงคือพระองค์ตรัสสี่ประการ แต่เพิ่มสุตตะอีกตัวเป็นห้าข้อนั้น นอกจากได้ทำสี่ประการนี้แล้ว ยังได้ถึงการหลุดพ้น เข้าถึงวิชาวิมุตติได้เข้าถึงนิพพานได้ เพิ่มสุตตะอีกตัวคือทำห้าประการที่เป็นเหตุแห่งการสำเร็จสมปรารถนา จะได้สิ่งที่น่าปรารถนาในโลกทั้งหมด โยมต้องไปทำ นะ ลองทำดูไว้เดี๋ยวจะให้ดูคลิปของแม่ค้าเมืองจันทบุรี ที่เขา เขา สร้างห้าประการนี้แล้วเขา มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะ แล้วจะให้ดูคลิปที่คนที่เขานับถือสิ่งที่ผิดผิด แล้วเขาเลิก แล้วชีวิตเขาก็มีความสุขเจริญรุ่งเรือง นะ เราลองไปหาดูได้ <coughs> นะ ทีนี้ เหตุห้าประการที่เราทำแล้ว ได้ความสำเร็จความสมหวัง นะ ปรารถนาจะไปเกิดคราวหน้าเป็นกษัตริย์มหาศาลเป็นคหบดีมหาศาลเป็นพราหมณ์มหาศาล จะไปเป็นเทวดาชั้นใดพระองค์บอกได้หมด ซึ่งจริงๆแสดงว่าคนเราเนี่ยเลือกเกิดได้ ถ้าเราสร้างเหตุถูกต้องคือสร้างธรรมห้าประการนี้ เลือกเกิดได้เลย อยากเป็นอะไรคราวหน้า และเลือกได้จนกระทั่งการสิ้นอาสวะ เป็นอย่างนี้ นี่เป็นองค์ความรู้อันหนึ่งที่อยากให้พวกเราในวันนี้ นะ และการให้ทานที่จะทำให้พวกเรานั้นเป็นอริยะ คนสองคนให้ทานเหมือนกันแต่คนหนึ่งวางจิตผิดก็ยังเป็นปุถุชนอยู่ อีกคนวางจิตถูกต้องเป็นอริยะแค่ละความตระหนี่ วางจิตมองตัวเองว่าเราเนี่ยสละแบ่งปัน นะละความตระหนี่ถี่เหนียวอันเป็นมลทิน <coughs> ได้ความเป็นอริยบุคคลถึง อนาคามี นะ ให้เราได้ทราบว่าการอ้อนวอนนั้นไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จอย่างไร นะ พระองค์ตรัสกับพราหมณ์ผู้มี วาทะมีความเชื่อ ว่าการอ้อนวอนนั้นสำเร็จ พระองค์บอกว่าถ้าการอ้อนวอนสำเร็จจริง ใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ นะ ทั้งห้องเนี่ยลองสิ ถ้าหลักการอ้อนวอนสำเร็จ อ่ะเราไป หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักที่หนึ่งที่ว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆที่เราเชื่อกันแล้วก็ทุกคนก็ไปอ้อนวอน ดูซิว่าทุกคนในห้องนี้จะสำเร็จทุกคนไหม นะ ถ้าให้สำเร็จครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งที่ไม่สำเร็จใครบันดาล จะตอบไม่ได้ พระพุทธเจ้ายืนยันตลอดว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม กายกรรม วจีกรรมมโนกรรมของสัตว์เหล่านั้น ดังนั้นสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย สัตว์ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆดังนั้นสัตว์เป็นไปตามกรรมแน่นอน ถ้าโยมเชื่อว่าสัตว์เป็นไปตามการอ้อนวอน เรามีความเห็นมีวาทะขัดแย้งต่อพระศาสดาผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะแน่นอน โยมต้องปรับทิฏฐิปรับความเห็นให้ตรงกับพระพุทธเจ้า อาตมาเอาคำพระพุทธเจ้ามาพูดให้โยมฟัง เอาความจริงมาพูดโลกกลมก็โลกกลมไม่ใช่โลกแบน แค่โยมสลัดความเชื่อผิด แล้วเข้ามาสู่คลองแห่งสัมมาทิฏฐิ แล้วกลับมาสร้างเหตุถูกต้องกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุจริต ไม่ใช่ทุจริตและโยมจะได้เหตุในการสำเร็จสมปรารถนาทุกเรื่องในชีวิต เป็นความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตที่ยั่งยืนที่มั่นคง ไม่ใช่ของปลอม ไม่ใช่ความเห็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นของปริพาชกเหล่าอื่นไม่ใช่ นะ ดังนั้นโยมพุทธังสรณังคัจฉามิ มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆพูดอย่างไรทำอย่างนั้นทำอย่างไรพูดอย่างนั้น นะ และชีวิตของเราจะมีแต่ความเจริญมีแต่ความรุ่งเรือง ถ้าต้องการให้กรรมนั้นส่งผลในปัจจุบันต้องการให้ส่งผลเร็วทำยังไง เสริมเข้าไปอีก กรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรมทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน คือการทำสมาธิแปดระดับพุทธเจ้าตรัสไว้ ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ แปดระดับนี้ใครทำ กรรมนั้นจะส่งผลในทิฏฐธรรมคือปัจจุบัน สมาธิทั้งแปดระดับนี้ได้มาด้วยการเจริญอานาปานสติ พระองค์บอกเลยว่า อานาปานสติ เป็นเหตุให้ได้ สมาธิทุกระดับ ดังนั้นใครต้องการสมาธิระดับใด เจริญอานาปานสติ ได้แน่นอน พระองค์จึงตรัสว่าการเจริญอานาปานสตินั้น เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจ คือกายคตาสติ คือเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจ แม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายไหลรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งหมด คนที่เจริญกายคตาสติหรืออานาปานสตินั้น ความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น นะ อยากมีความเป็นกุศลมากบุญบารมีมาก ไม่ต้องวิ่งไปทำอะไร อยู่ที่ไหนก็ตามมีเวลา มีสติระลึกได้ กลับมารู้ลมหายใจ เข้าออกของตัวเอง อยู่ในที่ทำงานก็ทำได้อยู่ที่บ้านก็ทำได้ นั่งรถ นั่งเรือนั่งเครื่องบิน ก็เจริญอานาปานสติได้ และการกระทำอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ พระองค์ก็สรรเสริญแล้ว พระศาสดาไม่มีพูดเล่น ไม่มีพูดเพ้อเจ้อ ไม่มีพูดประจบประแจงเอาใจหรือล่อหลอกใคร พระองค์บอก ถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติ แม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า เนี่ยเป็นภิกขุอย่างเนี้ยบวชมาอย่างเนี้ย วันหนึ่งถ้าเขาเจริญอานาปานสติแค่เวลาเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ เขากำลังไม่เหินห่างจากฌาน เขากำลังทำตามคำสอนของพระศาสดา เขากำลังปฏิบัติตามโอวาท เขาเป็นผู้ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าแล้วจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มาก ซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า ยิ่งมากยิ่งดี นะ ให้ทราบความจริงเอาไว้ และในความเป็นฆราวาสอย่างเรา ควรทำวันละกี่เวลา พระองค์ตรัสว่าสามเวลาเช้า กลางวันและเย็น โยมทานอาหารวันละสามมื้อ นะเจริญอานาปาประกอบไปด้วยนะ พระองค์เปรียบเหมือนแม่ค้าชาวร้านตลาด จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้า เวลากลางวันและเวลาเย็น เจริญอานาปาอย่างนี้กายคตาสติอย่างนี้ นะ